สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละ1ตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษลิเวอร์พูลพบนอริชซิตี้ครับ แข่งในเวลา 4 ทุ่ม ไปดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมกันครับ เริ่มที่ฝั่งของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลกันก่อนเลย เกมนี้ค่อนข้างพร้อมครับ ขาดเพียงแค่ดิเอโก้โชต้าคนเดียวเท่านั้นที่มีอาการบาดเจ็บที่เหลือพร้อมลงสนามครับผู้รักษาประตูเนี่ยเอเดซอนลงแน่ๆครับคู่เซนเตอร์อาจจะเป็นมาติปมาจับคู่กับฟานไดครับเพราะว่ามาติปเนี่ยได้พักมาในเกมแชมเปี้ยนลีกส่วนแบ็คขวาเป็นอาโนแน่ๆแบ็คซ้ายเป็นโรเบิร์ตสันครับ3กองกลางถ้าไม่ rotation นะก็จะแข็งแกร่งมากครับฟาบินโยเฮนเดอร์สันตีเอโกคันตาล่า3กองกลางชุดเนี้ยถ้าลงทีไรนะลิเวอร์พูลพร้อมถล่มเลยแหละส่วน3แนวรุกอันเนี้ยไม่มีโชต้าก็ต้องรอลุ้นครับว่าใครจะลงบ้างให้เดาเนี่ยน่าจะเป็นลุยดิอาสโมฮัมเหม็ดซาลาห์และก็โรเบโตเฟมิโนครับมาเน่อาจจะพักไปก่อน ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างนอริชซิตี้ครับเกมนี้ไม่มีทิมคูครับไม่มีโอบามินาเล่ชื่ออ่านยากจริงๆรวมถึงยาคอบโซเลนเซนด้วยครับพวกนี้มีอาการบาดเจ็บทีนี้ต้องเช็คฟิตนี่ก็มีลูคัสลูฟมีโอซานคาบักที่เคยอยู่กับลิเวอร์พูลนี่แหละอันนี้ต้องเช็คฟิตก่อนส่วนที่เหลือเนี่ยลงได้ครับเคนนี่แม็กกรีนมาเชสนอร์มันโจชัวซาเจนครับและหน้าคู่เนี่ยก็น่าจะเป็นติโมปุกกี้กับอดัมอีด้านะครับดูแล้วเกมนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องชนะแบบขาดลอยเลยแต่ผมก็ยังเชื่อครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยชนะขาดลอยได้วันนี้ที่ชอบจริงๆก็ลิเวอร์พูลเนี่ยแหละครับ ใครอยากร่วมสนุกกีฬาลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับกดไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ